คาดหวังว่าเราอะต้องเป็นที่รักอะหรือเราต้องถูกยอมรับอะอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะแบบครอบครัวหรือว่าคนรักนะเพราะว่าเพื่อนๆอะค่อนข้างเป็นคนแบบที่ทุ่มเทอะแล้วก็ให้ ความสำคัญกับรักแท้อะอะไรแบบเนี้ย มากกว่าที่จะเหมือนแบบ ฉาบฉวยอะไรแบบนี้นะไม่ว่า จะเป็นครอบครัวหรือว่าแฟนเพื่อนๆก็ค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็ให้ใจกับอีกฝ่ายหนึ่งอะไปเยอะมากๆอาจจะอยากให้เพื่อนๆอะ หันกลับมารักตัวเองแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองฟังเสียงเด็กน้อยข้างในของตนเองว่าสิ่งที่เราอะทำไปอะ เราอะโอเคไหม หรือว่าถ้าเขาอะรักเราแค่นี้ แบบเขาอาจจะรักเราแค่50แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเปย์อาจจะให้ใจอาจจะแบบให้เขาไปแบบว่าแบบล้นร้อยอะเพื่อนๆก็อาจจะลดเลเวลตัวเองลงมาอาจจะแบบให้เท่าๆกันอะ ไม่ว่าความรักนั้นอะ จะมองว่าการที่เราทุ่มเทอะมันก็ดีแต่เราอะไม่ควรทุ่มเท มากเกินไปอะถ้าแบบอีกฝ่ายอะไม่ได้แบบทุ่มเทกับเรากลับมาแบบเต็มร้อยเท่ากันอะ กลับให้เพื่อนๆอะ อาจจะเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสอาจจะให้เพื่อนๆอะไม่ว่าอะไรที่มันผิดพลาดล้มเหลวหรือว่าผิดพลั้งอะไรไปอะ แบบยังไงเพื่อนๆก็ยังมีชีวิตอยู่อะทุกคนแบบ เราเริ่มต้นทำใหม่ได้ถ้าความรักหรืออะไรที่มันผิดหวังไปอะ ในอนาคตอะถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อะยังไงเราก็จะได้เจอคนที่รักเราเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะกับอาจจะให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะ เล็กๆน้อยๆค่ะอาจจะสะดุดล้มหรือว่าอะไรแบบนี้ กับ เพื่อนๆค่อนข้างแบบเป็นคนนิ่งอะหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนแบบกดดันตัวเองก็ได้ที่แบบจะต้องประสบความสำเร็จหรือว่าต้องทำให้ได้เท่านี้หรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะอยากให้เพื่อนๆอะ หันมาฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วก็แคร์ตัวเองมากกว่าที่เราจะแคร์คนอื่นนะแบบ ในเมื่อเพื่อนๆยังรักคนอื่นได้แบบ ล้นร้อยขนาดเนี้ยแบบให้หันกลับมารักตัวเองบ้างฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้างว่าแบบ เช่นเพื่อนๆอาจจะต้อง ประมาณว่าสมมติว่าเรื่องเงินก็ได้เพื่อนๆอาจจะ ทุ่มเททั้งเงินทั้งความรักไปแบบเนี้ยแต่ว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ให้เพื่อนๆกลับมาเท่าที่เพื่อนๆให้ก็อยากให้แบบเอาเงินตรงนั้นมาแบบซื้อของกินไหมถ้าเกิดเราเป็นคนชอบกินหรือว่าเราชอบแต่งตัวก็ซื้อของแต่งตัวไหมอะไรแบบเนี้ย เอาเงินตรงนั้นนะแบบมาดูแลตัว